สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับ Hilux Champ รถกระบะอะไรเกียร์ออโต้ราคาไม่ถึง 500,000 นี่เลยมีอยู่จริง คันนี้เป็น Hilux Champ ช่วงสั้นนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน 2.7 เกียร์ออโต้เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง เอาไปแต่งน่ารักน่ารักทำเป็นจุดเช็คอินในธุรกิจของเราก็เก๋ไปอีกแบบ มากับล้อขอบ 14 นะครับ เป็นล้อกระทะ คันนี้เติมน้ำมันได้ถึง E20 กันเลยทีเดียว 91 ก็เติมได้ กระบะท้ายเปิดได้ 3 ด้าน หรือถ้าไม่มีกระบะท้ายเราก็มีจำหน่ายนะครับแน่นคันนี้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลย แพ็กเกจเบาะหนังเบาะแยก แล้วก็มาในส่วนของตัวมีแอร์ มีเกียร์อัตโนมัติมาให้พร้อม Sequential Shift มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ไม่หลงกับขนาดเครื่องยนต์ 2,700 ซีซีเบนซิน Dual VVTi 2 TR FE คันนี้ขับขี่สบาย บำรุงรักษาต่ำใช้งานง่าย คันนี้ Hilux Champ 2.7 เป็นเครื่องเบนซินเกียร์ออโต้ช่วงสั้นผลิตในประเทศไทย ราคา 499,000 บาท ชอบกันไหมตัดสินใจ